ผม นี่เริ่มแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบเอ็ดกันยาหกแปดนะครับผม งานประเพณีทิ้งกระจาดสุพรรณบุรีนะครับจัดดีนั่นเพื่อนนะ ก็มาได้เลยอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี ตรงนี้จะเป็นบริเวณ หมู่บ้านลูกหลานมังกร มังกรสวรรค์สุพรรณบุรีนะครับผม ไปครับเดินดูข้างได้
บาทเลยนะครับ
ตัวเท่าไหร่
วันนี้นะฮะลูกค้าสามารถใช้ point ของ
ตัวกี่บาท
เอ ไอเอสได้แล้วนะครับ
ตัวเท่าไหร่ เอามาตัวหนึ่งนะ
ใช้เครือข่าย เอ ไอ เอส กันไหมครับใครใช้อยู่นะครับมานี่เลย
เออ สีเหลือง อ่ะ
มาแลก point นะครับ รับคูปอง
<laughs> จีกจีกก็ได้ แล้วเล่นดิ
จ่ายแทนเงินสด
ของเยอะ อืม สามสามถาด สามถาดร้อยสามห้านะครับมาได้เลยอืม ของขายเยอะของขายเยอะ แต่ว่าร้อนน่าดูเลย นี่ใหม่ๆก็มีนะครับผม อืม ไม้ละสิบบาทร้อน ร้อนมากเลย นี่ อันนี้สี่สิบบาท
มึงเป็นหญิงแก่ด้วย
อืมน่ากินน่ากิน มากเลย ร้อนร้อน ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย ไข่ทะลักเลย ใส่ไข่ล้วนๆเลยนะครับผม ก้อนเท่าไหร่ ข้าวหน้าปลาแกะนะ อ๋อข้าวหน้าปลาแกะอืม นี่ครับแบบนี้ นะราคาไม่มีมาดูเอาครับผมมีน้ำพริกน้ำปลา อืม ขนมต้มนี่นะครับผมสวัสดีจ้า โอ้มาได้เลย
อ้อมไปเอาข้างหลังได้
นี่นะครับความสวยงามบรรยากาศด้านนอกนะครับผมโอ้ข้างในร้อนมากเลยรับประกัน โอ้นี่ครับดูคนเยอะจริงๆนะครับผมจอดรถก็มี แล้วก็นี่
กระปะโขม
กินหรือเปล่าไม่รู้นะผมอ่ะ ขอซื้อกลับบ้าน นะครับเยลลี่เยลลี่อันนี้ เยลลี่มา เนี่ยครับผม นี่ครับ ปู จอปูครับผม ฝั่งนู้นก็มีจิ้งหรีด ไอศครีมมีนะครับผมนะ หมูแบบนี้เลย อ่าสดๆเลยนะครับ อ๋อกินฟักทอง กินฟักทอง